ว่ากันใหม่ครับว่ากันใหม่เมื่อกี้สายหลุดไปแล้วนะฮะ เมื่อกี้สายหลุดไปแล้ว เดี๋ยว เมื่อกี้เราวันนี้เราเดี๋ยวเราจะพูดกันเรื่องโปรโมชั่น auto salon กันนะฮะ นะครับ นะครับวันที่ห้าถึงวันที่เก้า วันที่ห้าถึงวันที่เก้าเนี่ย อันดับแรกคือโปรโมชั่นท่อ เอ เอส ซี แถม กรอบป้าย เอ เอส ซี Original หนึ่งคู่พร้อมส่วนลดใส่กล่องอีก สองพัน บาทนั่นคือโปรโมชั่นที่หนึ่ง นะครับ ใครดูไม่ทันวนไปดูใหม่นะครับส่วนโปรโมชั่นที่สองคือโปรโมชั่นของ stud ปรับเกลียวนะฮะ stud ปรับเกลียวเนี่ย นะครับ stud box ลด สองพัน stud head drive ลด สามพันห้าร้อย นะครับ stud Tuner Concept ลด สองพันห้าร้อย นะฮะ ทุกยี่ห้อโอ้ยข้างนอก เอ็ก โอ ปล่อยไปก่อนครับผม อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ใช่ไหมนะครับอันนี้เราเอาเรื่องของถูกของดีกันก่อน นะครับของเร้าใจอย่าเพิ่งไปสนใจนะครับ อันนี้เนี่ยใครที่ ไม่รู้รายละเอียดก็กดแชร์กันไปผมจะไลฟ์สั้นๆนะฮะ ใครที่ดูก็กดไลค์กดแชร์กันไปอันนี้แชร์ได้นะครับคลิปนี้ไลฟ์นี้แชร์ได้เพราะเป็นเรื่องของโปรโมชั่น auto salon นะครับ อันดับที่หนึ่งซื้อท่อ เอ เอส ซี นะครับสามารถโทรเข้าเบอร์ร้านหรือตัวแทนจำหน่ายนะครับจำจำกัดที่ตัวแทนละสิบชุดนะครับผม แถมกรอบป้าย เอ เอส ซี Original มูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ บาทหนึ่งคู่แล้วก็รับส่วนลดในส่วนของ กล่อง Octane Max และ Datatech Standalone ไปอีก สองพัน บาทนะครับ ส่วนโปรโมชั่นที่สองเนี่ยนะครับก็คือ Stud Head Drive Stud Head Drive นี่ของไม่ต้องรอนะครับ จี อี จี เค นะครับ Civic เอฟ ซี Vios Yaris นะฮะ Yaris เก่า Yaris ใหม่ ลด สามพันห้าร้อย บาทโคตรพ่อโคตรแม่ถูกนะครับ สามารถซื้อที่ร้านผมได้เลยนะครับโทรเข้าเบอร์ร้านได้เลยตอนนี้จองสิทธิ์นี้ไว้นะครับวันที่ห้าถึงวันที่เก้านะฮะนะครับ แล้วก็อีกก็คือก็คือ Stud Junior Concept นะครับ Stud Junior Concept ก็คือลดไปอีก สองพันห้าร้อย บาท นะครับ Stud Box ลดอีก สามพัน บาทนะครับเพราะนั้นเนี่ยใครที่ชอบ Head Drive และยังคงติดเรื่องราคาว่าโอ้โห สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน คุณจองเลยนะครับคุณจองเลย นะครับวันที่ห้าถึงวันที่เก้าโทรเข้าเบอร์ร้าน แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของเบรก เบรกก็มีจับโปรโมชั่นนะครับ เอ เอส แท้ บางทีคนเนี่ยสงสัยว่าเฮ้ย เอ เอส ปีนี้ราคาเท่าไหร่กันแน่งงมากเลยนะฮะ header ด้วยครับก็ได้โปรเหมือนกันงงมากเลยนะฮะอ่ะเมื่อกี้อาจจะหลุดไปเพราะนั้นอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราแชร์กันใหม่ stud สั่งได้ต่อไปก็คือ เบรก เอ เอส แบรนด์นี้เนี่ยบอกเลยว่าสุดราคาก็คือสุดเหมือนกันแต่เดี๋ยวมาดูราคาในงานนะครับ สามารถสั่งที่ผมได้เลยนะสั่งที่ผมได้เลย อ่ะเดี๋ยวมาไล่ราคากันทีละรุ่นนะครับ นี่ เบรกหลังสองกดร้านอยู่สงขลาดอนเมืองเว้ยเฮ้ย นะฮะ เดี๋ยวมาไล่กันใหม่นะครับเมื่อกี้หลุดนะฮะ เดี๋ยวเรามาเอาราคากันจาก หน้างานกันเลยนะฮะ เอาราคากันที่หน้างานกันเลย
ถ้าที่เปลี่ยนเป็น electric ก็จะเป็นอีก
เมื่อกี้หลุดไปนะฮะ
feeling หนึ่งค่ะ
เอาแค่เอาเอาแค่แค่เบรกอย่างเดียวนี่ก็เห็นแล้ว
นะฮะ
เพราะเบรก ตั้งแต่ ผมขับฟอร์จูเนอร์
เมื่อกี้หลุดไปนะฮะอ่ะ
ก็เบรก standard ประมาณ
เดี๋ยวมาไล่กันใหม่ Micro Six นะฮะ Micro Six ตรงรุ่น Jazz จี อี จี เค ปกตินี่อยู่แสน จองวันนี้นะฮะห้าถึงเก้าของมีเลยจัดกันไปเลยเล้าเล้า แปดหมื่นห้า
เก้าพันบาทค่ะ
งงนะดิ นะฮะ
ระยะการวิ่ง
ของไม่ได้มีเยอะนะฮะ
มันแล้วแต่การใช้งานของทางลูกค้าค่ะอันเนี้ยค่ะ
นะครับผม
ถ้าถ้าเทียบกับ
นะฮะ
เดิมนี่
อ้าวว่าไง N-Tec ฮะ
คือจริงๆแล้วครับถ้าเกิดว่าใช้ใช้
เอส ซิก
กดเบรก
นะฮะ
ก็จะ
เอส ซิก เอส ซิก
ใกล้เคียงกันไหม
เอส ซิก
นานกว่าหน่อย
หรือหมดเร็วกว่า
นานกว่าหน่อย
นู่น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 
ใช่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูเบรกล้านกว่าเดี๋ยวนี้เราดูหลักแสนกันก่อนนะฮะ
เพราะแต่รถเนี่ยคือเป็นระยะไม่ได้เพราะว่า
นะฮะ
ใช่ค่ะการขับ feeling
โอ้โหนี่ตัวนี้นี่ต้องโดน บอกเลยตัวนี้ต้องโดน นะฮะ อ่ะเดี๋ยวไล่ราคาให้ฟังกันก่อน อันนี้คือราคาของโปรโมชั่นเบรก นะครับโปรโมชั่นเบรกนี่เริ่มฟังกันเลยนะฮะ ใครดูไม่จบแชร์ไปโปรโมชั่นเบรก Micro Six ตรงรุ่น ที เค จี อี นะครับของมีเลยสามารถเข้าไปซื้อที่แจ่มเองได้เลยนะฮะ แปดหมื่นห้าพัน สุดไหม สอง เอส โฟร์ นะครับ เบรก เอส โฟร์ เนี่ยแสนกว่า เล้าเล้า เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับราคาในงานเท่านั้นนะฮะนะครับ ชุดต่อไป โมโนสี่ pot ตรงรุ่น Civic เอฟ ดี เอฟ บี เอฟ ซี เอฟ เค โมโนโฟร์นะฮะจานสามสามสอง แสนเจ็ด หายไปหลายหมื่น ถ้าเป็นหก pot นะครับ สองแสนสี่พันเจ็บแม่หายไปสี่หมื่น เขาเรียกว่าลดแบบโคตรพ่อโคตรแม่ลดนะฮะนะฮะ ราคานี้นี่คือสุดนะครับแต่คุณจะต้องจองเฉพาะวันที่ห้าถึงวันที่เก้าเท่านั้นนะครับ แล้วที่สำคัญมีอีกหนึ่งชุดฮะ เอส ซิก จานบึ้มบึ้มสามห้าห้า
ได้
เอส ซิก จานบึ้มบึ้มสามห้าห้าปกติขายกันอยู่แสนสี่แปด นะฮะขออีกหนึ่งราคาเมื่อกี้ลืม เอส ซิก Civic
จ้า
สามห้าห้า
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันค่ะ
โคตรถูก ถูกสะบั้นหันแหลกถูกจนกูต้องไปเปิดบิลใหม่อ่ะพูดจริงนะฮะ ถูกแบบว่า ของที่ร้านนี่ไฟลุกอ่ะร้อนอ่ะคือต้องขายภายในห้าวันน่ะนะฮะเอางี้ดีกว่า ถูกโลกลืมอ่ะจริงๆนะฮะ เอ่อเมื่อกี้ใครที่ได้ยินราคาเมื่อกี้เนี่ยมึงช่วยลบออกจากความทรงจำไปด้วยนะฮะนะครับผมนะครับ นะฮะมึงจะได้รู้จักคำว่าติดมือนะฮะ นะครับผม อีกทีนะเท่าไหร่นะเมื่อกี้
สองห้า
นะฮะน้ำตาจะไหล มึงรีบเข้ามาเอากันเลยใครที่สนใจนะบอกเลยว่า ถูกสะบั้นหันแหลก จริงๆนะครับจริงๆนะฮะ ที่สำคัญครับไม่ต้องรอ ของมีเลยยกหูโทรหาผมเลยนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง นะครับ ของมีอยู่ที่ร้าน ในสต็อกสามารถขับรถ walk in เข้ามาใส่ได้เลยนะฮะ นะครับแหมไอ้เติ้ลมึงใส่ไปก็ไม่ได้แพงเลยถูกอย่างขี้นะฮะ นะครับ นะฮะอย่าลืม เบรก เอส ซิก จานสามห้าห้า ปกติแสนสี่ห้า นี่เอาไปเลยสิบสองกว่ากว่า นะครับ สนใจยกหูโทรหาผม ของมีเลยไม่ต้องรอนะฮะของมีเลยไม่ต้องรอ นะครับ แล้วก็โมโนโฟ สิบเจ็ดกว่า ให้ไวให้ไวสวัสดีครับ มาอะไรครับวันนี้ อ้าวไม่ได้ออกบงออกบูธเหรอฮะร้านอะไรนะฮะ ร้านร้านขออีกทีที่
ออโตบานครับ
ยูโรฮัน
ไม่ใช
อ๋อไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ขออีกทีร้านอะไรนะ
่ ออโตบานครับออโตบาน
โอเคออโตบานนะฮะนี่วันนี้เลยนะครับ นะฮะ นะฮะโปน้ำตาล่วง ไหนไหน อ๋อนะฮะ นะฮะ
ไลฟ์หน่อยไลฟ์ ตัวอย่างงานงอก
งอกอยู่เมื่อกี้นี้
เอาเหรอ
นะฮะ อ่าหรือใครจะสนใจเบรกหลักล้านนะฮะ
อันนี้คือ อ้าวสวัสดีครับนะ
นะฮะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่หมูครับ
นะฮะ ครับผม
เจอ
ฮะอะไรนะ
เจอ เจอ
ฮะ
เจอพวก เจอ
นะฮะ เฮ้ยอะไร อ๋อไม่เจอนะฮะมีอะไรฮะ โปรน้ำตาล่วงไปแล้วนะคะเอ็นเลสเมื่อกี้นี้อ่าที่รถใส่เบรกหรือยังฮะ
ใส่แล้วครับ
โอ้ผมใส่อะไรไปฮะ
ใส่อ่าเบรกสกายครับ
เฮ้ยโอ้โหเจ็ดแม่ มึงอะไรเนี่ยเดี๋ยวใส่เบรกอะไรไปใส่ไปยัง
เอลเลสเอลเลสเอลเลส
ตัวไหนตัวไหน
เอลเลส เอสสี่เอสสี่
เฮ้ยเล็กไปเปล่าเปลี่ยนไหมฮะ
จะ อ๋อ
โดนไปเท่าไหร่ฮะ เอส โฟร์
โดนไปแสนกว่า
เห็นราคาในงานยังฮะ
เห็นแล้วครับ
น้ำตาจะร่วงฮะ
น้ำตาร่วงเลยครับ
นะฮะ
เดี๋ยวไปทอดขาย
กูนี่ติดอยู่ในตู้สามชุดนะ นะครับยังยังโชว์อยู่เลยฮะรู้สึกว่าราคานี้จะต่ำกว่าทุนกูอีกนะฮะมึงช่วยมาซื้อกูกันหน่อยนะไอ้พวกที่ดูไลฟ์อยู่นะเร็วๆเลยสนใจสักชุดไหมฮะ
โอ้โห
นะฮะได้ข่าวว่าท่อเนี่ยขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าจ้างพิตตี้นี่วันหนึ่งแม่งเจ็ดพันห้าโอ้โหมีที่ไหน
ไม่ไหวแล้วครับ เต้ไปเต้
นะฮะ พิตตี้เห็นกูเดินหนีอ่ะกูข้องใจอ่ะ ฮะ
ไอ้ นี่
budget เท่าไหร่นะพิตตี้ที่นี่
อะไรนะ
เจ็ดพันห้าเลยเหรอ
เฮ้ย
ฮะมึงจ้างพิตตี้ไปออกคอนโดอ่ะฮะ
คอนโดครับ
โอ้โห
มีมีค่าพิเต้แล้วก็ค่าน้ำมันค่า
กินข้าวไหนจะค่าคอนโดด้วยนะฮะนะครับ คือเป็นคนรักลูกรักเมีย
นัดนัด
นะฮะ
เบรกเบรก ล้านกว่า
แม่งล้านกว่าจริง
ล้านกว่า
เบรกไม่แพงแพงจานหนึ่ง
เออ
ไม่แพง
มันบางทีมันก็แพงเกินไปนะฮะ
เบรกล้านกว่า
ชุดแต่งก็ล้านกว่านะครับคันนี้นะฮะ
เบรกเบรกอย่างเดียวครับ
โอ้โห
ยังไม่หมดชุดแต่งนะครับ
สีทะแลดด้วยนะฮะ นะครับผมอันนี้คุณไปเดินทำอะไรกันครับผมเก็บภาพหรือว่าไลฟ์อยู่ฮะ
อืม
ไลท์ให้พี่แอด
ไหลไหลไหล
อ๋อ
ฝาโปรงเปิดอย่างนี้เป็น อี สามสิบแปลงมาไหม
แล้วเวลาไลฟ์เนี่ยพิตตี้ต้องเดินตามอย่างนี้เลยฮะ
อีสามสิบเลย
นะ
ฮะ
ต้องเดินตามอย่างนี้เลยฮะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับเวลาไลฟ์พี่ที่ต้องเดินตาม
อ๋อเขาเลิกงานกี่โมงเนี่ยพิตตี้ที่นี่
พี่ที่ พี่ที่
ห้าทุ่มครึ่งโอ้โห
ห้าทุ่ม
พิตตี้
ยังไง
ปกติเขาเลิกกันแล้วนะ
พิตตี้รักเด็กอุ้ยดูชื่อร้านหน่อยดิครับนี่ร้านอะไรครับเนี่ย โอ้โหเป็นไงดูชื่อร้านซะก่อน ที่สุดอะนะฮะเป็นคนรักเด็กนะผู้หญิงคนนี้นะฮะ
ใครเขาแปะ
ดูดิ กูอยากรู้ว่าสติ๊กเกอร์นี้ใครคนแปะฮะเจ้าของร้านหรือเปล่าฮะ
เออหน้าตา
โอ้โห แม่เป็นไงเป็นคนรักเด็กพกตูดเด็กไว้ที่หน้าอกด้วยนะฮะผู้หญิงคนนี้เป็นคนรักเด็กมากนะฮะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยกูเดินอยู่เนี่ยมี spy ด้วยเว้ย กูเดินแล้วอยู่มี
เอาละ
spy ด้วยเดินกับใคร เป็นไง
อ๋อเย็ดเป็ด
เดินกับฟ้าประทานหรือเปล่าแน่
อ๋อ
รู้อีก
ยังจะรู้อีก
เหี้ยกูเพิ่งมาถึง ปัญญาอ่อนไง นะฮะ นะฮะนี่กูเพิ่งเจอเนี่ยกูเพิ่งเจอเมื่อกี้นี้เองอะนะฮะ โอ้โห บ้าหรือเปล่า อ้าวคุณ เอ็นเทค เอ็นเทค ครับ เอ็นเทค หมดหน้าที่คุณแล้วฮะคุณไปทีฮะนะฮะ
แม่ผมจะ
เมื่อกี้คุณจะเดินผ่านใช่เหรอฮะ
น้องผม ผมจะไปน้องผมมาพอดีผมแล้ว
ใช่เหรอเฮ้ยไปเถอะ
เออผมผมดีลงานกันอยู่
เดียวงาน
เออ
เขาจัดชุดคิดเทอร์โบราคาถูกผม
เดียวงาน
โอ้ยเฮียเนี่ย โอ้
แทงหลัง
ฮะ เดี๋ยวเรากลับไปที่รถเราว่าใส่น็อตเสร็จยังนะครับ อ้าวหมดแล้วครับพี่ตี้กลับมาแล้วเหรอครับ
กลับหมดแล้ว
โอ้โหแย่จริงเลย
กลับไปหารถราคาถูกเลย
ครับผม
มาแบบตลาดวายไปแล้วอ่ะ
ผมก็เลือกเวลานี้แหละชีวิต
เรียกมาเลย
มันจะได้แบบเดินแบบคล่องตัวไง อืมนี่เขาประกอบวางเลยเครื่องมือหนึ่งนะฮะ อ่ะเรากลับมาที่รถเรากันต่อครับว่าเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วกลับหมดแล้ว
นี่คุณตั้งป้อมถ่ายร้านเดียวเลยครับ นะฮะ คือเขาเพื่อสิ่งนี้เลยเหมาเลยทีมงาน โอ้โห อ่ะแล้วมันไปไหนแล้วเนี่ย
ไปกันหมดแล้ว
ฮะ
ก็ไปหมดแล้วอ่ะ
เสียงอะไรแว่วๆวะ ไม่ได้ยินหูหูไม่ดี ฮะ ใครอ่ะมีอะไร ไม่ซื้อไม่ซื้อ ไม่ซื้อปั๊มน้ำที่บ้านมีแล้วเครื่องกรองน้ำมีแล้ว ฮะ ไหน
สีขาวอีกคันหนึ่งอยู่ข้างบูธดับเบิลเวิร์กเลย
โหมันจะหยามกันไปแล้ว มาทีไรตลาดวายทุกที ผมว่าอันนี้ก็ดีนะที่เขาไม่ยกล้อสีขาวฝั่งนู้นมาวางไว้ฝั่งนี้
ทำไมอะ
นะฮะ ก็ยังดีที่ว่าเขาไปวางไว้มุมนู้นนะครับผม
ทำไมอะ ทำไมอะ ทำไมครับทำไมครับ
ฮะ
ทำไมครับ
มีล้อห้าก้านสวยๆอยู่แต่ก็วางไว้ริมนู้น
อ๋อ โอเค
นะฮะ คือบูธเนี่ยเขาได้ดูตารางกันก่อนที่จะจัดบูธหรือเปล่า
ควรจะเว้นหน่อยอะไรเงี้ย
เออนะฮะแต่นี้คือกูไม่กูไม่ได้ว่าเขาหรอกนะเว้ยคือเป็นกูแหละกูก็จะไม่กล้าวางขายแทนที่กูจะวางห้าสีอย่างเงี้ยกูก็มีอยู่แค่วงเดียวข้างล่าง
พอพอฮะ
เออ
เดี๋ยวเขานินทานะ
ผมไม่ไม่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะฮะคนรักทั้งประเทศ นะฮะ
อื้อหือ
อ่ะก็ดูอยู่นี่ไงก็ดูอยู่แล้วจะมาเหวี่ยงอะไรอ่ะ
เนี่ย
ฮะ โอ้โหบ้าหรือเปล่า แม่ง กูเดินมากูเพิ่งจะเจอ นะไม่ได้เข้าไปทักทายไม่ได้เข้าไปหาไม่ได้อะไรเลย ในวันนี้ผมมีล้อมาแนะนำ ไปไหนละนี่นี่ นี่ ต้องโดนว่ะ อันนี้ต้องโดน นะฮะ
ต้องโดนครับ อี เอฟ ครับต้องโดน
จริงๆเฮ้ยผม
จริงครับยกเงินไหม
ซี อาร์ เอ็กซ์ คุณกรุณาเรียกเรียกรถผมเสียหมดเลยเนี่ย นะฮะ
พี่มาถึงจุดนี้ได้ไงอะพี่
อะไรครับ ก็ พักจนไม่มีเวลาทำงานไง
อ๋อ
แล้วมึงนะครับ นี่ไปไหนมาครับเนี่ยอันนี้ไปไหนครับผม
คุณอยากเรื่องเรา
ไปไหนมา
มางานแต่งข้างล่างครับ
อ๋อ ดูนะฮะ ดูงานใส่กรงใส่กล่องยุคนี้กันนะฮะ
นี่คือชุด tuner สมัยใหม่
นี่ฮะ นี่ฮะนี่ดูเห็นไหม
เออเราเปรียบเทียบเปรียบเทียบเออ
ดู tuner เหล่าบรรดา tuner เนี่ยงานเยอะ พักกันจนไม่มีเวลาทำงานเลยอ้าวคุณ tuner tuner ครับ เราพักกัน
จูเนอร์ว่างขนาดนั้นเลยครับ
เราพักกันจนเหนื่อยอ่ะ
อ๋อ
พักกันจนไม่มีเวลาทำงาน นะฮะ
นี่อันนี้ยังเป็น tuner นะครับ ผมนี่เปลี่ยนอาชีพขายเครื่องสูบน้ำแล้ว
นี่นะฮะ แน่แน่สภาพมึงไม่ไหวเลย ว่าแต่ไอ้น็อตหายไปไหนแล้วเนี่ย มันไปไหนเนี่ย
พายใหม่ขึ้นรถไปไหนแล้วไม่รู้
แม่ง เสื้อ W Work หมดหรือยัง มีขายด้วยเหรอ เสื้อมีขายด้วยหรือเปล่าครับ
เสื้อนี้ขาย
มีคนถามอยู่ยังมีหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ยังมีอยู่นะครับ
จำกัดไซส์นะคะ
เหลือไซส์อะไรบ้างคะ
นี่ยุ่งอะไรกับ กับพนักงานผมครับ
อ่าผมลองงานไง คนเขาถามว่าเสื้อหมดหรือยัง
ยังไม่หมดยังมีเพียบ
เหลือทุกไซส์หรือเปล่า
ไซส์ M หมดแล้วครับ
ไซส์อะไรหมดแล้ว อ่า
อันนี้ญี่ปุ่น อันนี้ญี่ปุ่น เดี๋ยวมาจากนี่มาจากเซลฟี่เลย
เปล่าคุณ ถ่ายคุณอยู่ ทำไม
ขายที่
สนใจอะไร นี่เห็นไหมขายดิบขายดีจริงๆ แฟนคลับพี่บอลนะครับ แฟนคลับพี่บอลคุณก็เดี๋ยวผมลบเลยนะฮะ เดี๋ยวผมบล็อกเลย นะฮะแฟนคลับพี่บอล ชื่ออะไรเนี่ยธีรพงษ์ฮะเดี๋ยวผมบล็อกคืนนี้ผมบล็อกเลยนะฮะแฟนคลับพี่บอล
ทำไมเป็นผู้ใหญ่ที่รังแกเด็กๆอย่างนี้ครับ
<laughs> แฟนคลับน้าแจ่มด้วยเขาพิมพ์มานี่แฟนคลับพี่บอล เออ
มือขายมือ
อะไรอ่ะถ่ายว่าเขาขายของดี ใช่เหรอดูดิดูหลักการขายของ นี่ใครจับมาในเซลล์คนนี้เนี่ยใครเป็นคน
เพื่อนตีเพื่อนตี
ขอเพื่อนกัน
รู้จัก
ทำอะไรมาก่อน
เซลฮอนด้า
ของเซลฮอนด้าแย่เซลฮอนด้าแย่เป็นเซลล์
ไม่แน่
W Work อยู่อ่ะ
เฮ้ย ฮอนด้านี่ขายรถทีเหลือเกือบแสน
แล้วนึกไงมาขาย W Work
เป็นเพื่อนเห็นอยู่เชียงใหม่ว่างๆงานเลยชวน
อ๋อ ฮอนด้านู่น
ไม่ไม่ไม่ฮอนด้าตรงนี้ที่ อะไรนะติวานนท์น่ะ ตรงเกือบเกือบถึงแยกอ่ะ
มีฝาครอบดุม Work Equip เหรอครับนี่ไงนี่
นี่ครับนี่
นี่ไง นี่ไง
หกพันบาทครับ limited ร้อยชุดในโลก
นี่ร้อยชุดในโลก หกพัน บาท เป็นไงราคานอกงาน
ราคานอกงานหกพันบาท
ราคาในงาน
หกพันบาท
โอ้โห โคตรอยากมาซื้อบ้าหรือเปล่า
ในในงานห้าพัน
อ๋อโอเค นี่นี่นี่ นะครับ หกพัน บาทฮะ ในงาน ห้าพัน บาท ว่าแต่ช่างกูหายไปไหนครับเนี่ยคุณไปตามหาช่างกันดีกว่า ขอเบอร์ ห้าพัน บาทครับเอาเลยไหมโทรเข้ามาเบอร์นี้เลยศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สองครับแล้วก็เดี๋ยวผมเอาไปให้เลยนะครับก็ไปเอาที่ร้านเลย นะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนน็อตกันเรียบร้อยนะฮะ นี่ มาแล้วมาแล้วถึงรถผมแล้วไงนี่ไง นะครับ ได้ไหมได้เรื่องไหม ครับผมเบอร์นี้โทรเข้าเลยครับสั่งที่คุณโอมเลยว่าคุยกับน้าแจ่มไว้นะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สองถูกต้องครับ เปลี่ยนน็อตแล้วค่อยดูมีราคาขึ้นมาหน่อยนะ
อืม
แม่
แม่งเขินเลยนะตอนนั้น
เขินเลยเฮียเกียวปล่อยมาทั้งสองวัน
ใครมาส่องนี่แม่ง
เขินเลยกู นะฮะ โอ้โหอเวนทดงอเวนทดอนนี่แบบไม่ได้เลยอะจบอะ เจออีตอแหลนี่เข้าไปสุดจริง นะฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูคันอื่นบ้างนะครับ เรายังไม่พาไปดูคันอื่นเลย อ้าวจะมาซื้อติ๊กเกอร์เจ็ดแปดอัน
ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวติดให้ค่ะเดี๋ยว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะ
ไม่เอาจริงเหรอคะ
นะฮะไม่เป็นไรนะฮะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาซื้อ
สวัสดีครับ
นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาซื้อ ไอ้เชี่ยไอ้ตกใจเลยฮะอะไรโผล่เข้ามาไม่รู้ฮะเมื่อกี้ นะฮะ อือหือ
ไม่เอาอายคน อายทำไมเล่า ออกสื่อไปเรียบร้อยแล้ว
นี่อะไรฮะเนี่ยคนนี้ รถอะไรมาฮะ เรารถอะไรมาวะ
มัดได้เราเจ็ดเนี่ยเซเว่นเดย์
อ๋อ Seven Day
เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
นี่นี่ งานร้อนเหมือนกัน
งาน Bangkok International Auto Salon สองพันสิบเจ็ด จะปิดลงในอีก สิบห้า นาที และจะเปิดให้ท่านเข้าชมอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาสามสิบ นาที ไปจนถึงวันที่ เก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ อาคาร Challenger สาม Impact เมืองทองธานี และขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้าชมงานในวันนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ได้เกียรติจากท่านอีกในวันต่อๆไป สำหรับในวันนี้ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
ได้นะ
ขอบคุณค่ะ
จะจะเล่น อาร์ แปด เหรอครับ
ฮะ
จะเล่น อาร์ แปด เหรอ
Attention please attention.
ไม่มีตังค์
Bangkok International Auto Salon twenty seventeen will be closed in fifteen minutes and will be open again tomorrow
ลูกน้องหายครับ
July twenty seventeen from eleven A M until nine thirty P M
เอ่อบุญโฮมฮะหายไปไหนฮะ
We would like to thank you for your participation and hope to see you again.
ดี คุณบุญบุญ
Thank you.
ฮะ แล้วเอาเกียร์มาให้ผมยัง
บรูบรูเอาไปให้ที่โดแล้วทิ้งที่โดแล้ว
นี่ นี่กันชนเป็นไง
เออหล่อว่ะ
เหี้ย
เนี่ยเอฟเค
เป็นไง คุยดิคุณ ชายหลังอ่ะผมอยากได้ชายหลัง
นี่มันไม่แพ้นะ
ไม่แท้แต่อยากได้ชายหลังอ่ะ ฮะ
แต่บน แต่เต็มเลย
ฮะ
เอออันเดียวกันแหละถึงแรกกูดูพนักงานเดียวกันแหละ หูสปาเลอร์ใช่
นี่
เออเป็นฟิเซอร์มานี่มันของไทยอาร์เลยเนี่ย
ถามดิเท่าไหร่
ก็
เนี่ย ไอ้เหี้ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้มันต้องว่าจำนวน
บ้านเราเพิ่งจะเสร็จเลย
คุณก๊อฟจากไทยอาร์มามั้ง
ไม่รู้ดิอยากรู้ว่าอันเนี้ย เท่าไหร่ชิ้นเนี้ย
มีป่ะข้างในนี้
ฮะ นั่งแกะตีนหน่อยไอ้เหี้ย แกะแล้วมาดมด้วยสัตว์ ที่สุดแล้วอะ ซื้อแม่งเลยแม่งไม่มาส่งเงี้ยใครไปตามมันได้วะ
ไม่ใช่พวกนี้มัน มันต้องสั่งนำเข้ามามันล็อตเลย
เออ เงียบมาก
เรามีแผนกจัดซื้อจากประเทศนี้อยู่แล้วนี่
ใช่ <laughs> ไอ้เหี้ย
สองที่เลย มีสองเจ้า
แผนกจัดซื้อเราเยอะด้วย
เออ
อะไรที่มาจากเยอรมันเนี่ย
ไม่ต้องห่วง มาเร็วกว่ามาเร็วกว่าญี่ปุ่นอีกญี่ปุ่นติดของนะ
อ่ะฮะ
<laughs> เดือนนี้
เหี้ยสุดตีนอ่ะ กูเลยไม่กล้าซื้อของแม่งเลย จริง แม่งเอ้ยน้ำตาจะไหล โอเค
งานเขาเลิกรู้ป่ะ
ตามนั้น เดี๋ยวเอารถเข้านี้หนึ่งคันนะฮะรถน้องน้องภูมิฮะ เอาเข้างานหน่อย
จอดที่ไหนอะ
ข้างใน
เออวีเวิร์กเหรอ
ใช่แล้วไปแล้วไปแล้ว
ครับ ครับ
ครับผม อ๋อนี่ไปเบิ้ลกันมาใช่ไหมฮะ นี่ฮะเมื่อกี้เขาบอกว่า เอ็กซ์ โอ ส่งเสียงดังนะฮะ